Easy Way Easy Road
The Rush Hour Power F M ninety-one Trafficpro.
หน้าหนึ่ง ข่าวจราจรสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Trafficpro ร่วมส่งความสดชื่นโดย น้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
ช่วงเวลา ช่วงเวลานี้เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวหน้าหนึ่งเช้านี้กับน้องกีตาร์กันนะคะ
หน้าหนึ่งเช้านี้สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ และสลากออมสินพิเศษ หนึ่งปีรางวัลเดียว เปลี่ยนชีวิตคุณกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เราจะเริ่มหน้าหนึ่งเช้านี้ที่ภารกิจของท่านนายกนะ เมื่อวานนี้นะตามที่เราได้รับทราบข่าวกันค่ะ เมื่อวานนายกแพทองธารชินวัตรนะคะ โทรศัพท์หารือกับมาครงผู้นำฝรั่งเศสนะเน้นย้ำความร่วมมือแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาคนะหวังจะหนุนการเจรจาแบบ ทวิภาคีนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะ จากที่สถานการณ์น้ำที่เชียงรายนะจะเห็นได้ว่า น้ำท่วมค่อนข้างรุนแรงนะคะแล้วตอนนี้คือเชียงรายเนี่ยอ่วมเลยฝนตกไม่หยุดนะน้ำท่วมแล้วห้าอำเภอเดือดร้อนกว่า สี่พัน ครัวเรือนค่ะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสามนะเผยภาพสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะโดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเวลาเที่ยงค่ะฝนตกหนักสะสมอย่างรุนแรงในพื้นที่ตำบลแม่เปา อำเภอพญาเม็งรายนะอำเภอเชียงแสนอำเภอเวียงชัยอำเภอเวียงเชียงรุ้งอำเภอเชียงของอำเภอเทิงค่ะแล้วก็ได้รับผลกระทบในหลายๆที่นะคะบริเวณอำเภอพญาเม็งรายเนี่ยตำบลตาดควันนะหมู่ที่สี่น้ำป่าเนี่ยไหลหลากเข้าท่วมโรงเรียนบ้านเรือนราษฎรสองร้อยครัวเรือนนะสะพานถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้นะคะแล้วก็ตำบลแม่เปานะหมู่ที่หนึ่ง สอง สาม หก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบหกและยี่สิบนะน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมอ่า <coughs> ขุนห้วยแม่เปานะบ้านเรือนราษฎร สามพันเจ็ดร้อยห้า ครัวเรือนค่ะรพสตแม่เปานะได้รับผลกระทบหนึ่งแห่งถนนถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้นะคะแล้วก็ในพื้นที่ตำบลแม่ต๋ำนะหมู่สองหมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่สิบเนี่ยน้ำก็เข้าท่วมอ่าเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรนะห้าร้อยครัวเรือนนะคะส่วนอำเภอเวียงชัยเนี่ยตำบลผางามนะคะน้ำป่าก็ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่เกษตรนะคะแล้วก็ถนนทางหลวงหนึ่ง สามสองหกนะกมสิบสองบวกแปดเจ็ดห้าถึงสิบสามบวกสามร้อยเส้นทางไปอำเภอพญาเม็งรายก็น้ำท่วมสูงรถผ่านไม่ได้นะตำบลดอนศิลาหมู่ที่สิบน้ำท่วมพื้นที่เกษตรค่ะประมาณห้าร้อยไร่เป็นนาข้าวนะคะอำเภอเชียงแสนตำบลบ้านแซวนะน้ำเข้าท่วมบริเวณถนนไม่สามารถสัญจรได้ในพื้นที่หมู่สี่หมู่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองนะส่วนอำเภอเชียงรุ้งเนี่ยตำบลทุ่งก่อนะตำบลป่าซางตำบลดงมหาวันนะน้ำเข้าท่วมโรงพยาบาลเวียงเชียงรุ้งนะเข้าท่วมพื้นที่เกษตรและบ้านเรือนราษฎรบางส่วนค่ะในส่วนของอำเภอเทิงนะคะตำบลเวียงหมู่ที่ยี่สิบน้ำก็เข้าท่วมบริเวณโรงพยาบาลเทิงนะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ยห้าอำเภอสิบตำบลสามสิบสองหมู่บ้านนะบ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบ สี่พันสี่ร้อยห้า ครัวเรือนถนนสามจุดสถานบริการสาธารณสุขได้รับผลกระทบสองแห่งนะพื้นที่การเกษตรนาข้าวเนี่ยห้าร้อยไร่ค่ะความเสียหายอื่นๆก็อยู่ระหว่างสำรวจนะคะแนวโน้มสถานการณ์ตอนนี้ก็คือปัจจุบันนะยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สถานการณ์อุทกภัยเนี่ย ยังไม่สิ้นสุดนะคะตอนนี้ก็เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะที่ต้องเอาเรื่องน้ำมาพูดเนี่ยก็ยังอยู่ในภารกิจของท่านนายกนะคะเพราะว่าวันนี้นะเตรียมที่จะลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะติดตามสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ณขณะที่วันนี้เนาะยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเราทราบกันอยู่แล้ววันนี้มีนัดชุมนุมใหญ่นะคะ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะอาจจะต้องจับตานะแล้วก็ดูข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะใครที่จะต้องเดินทางนะแล้วจะต้องผ่านตรงจุดนั้นนะจะหลีกเลี่ยงยังไงถ้าใกล้ๆก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยสามารถโทรสอบถามได้ที่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ของเราหนึ่งหกสี่สี่ค่ะ แล้วก็ไปต่อที่เรื่องของระเบิดนะเมื่อวานนี้ก็มีการเก็บกู้นะคะตอนที่ดิฉันยัง ทำงานอยู่เนาะอยู่ในรอบเช้าเนี่ยนะไม่เกินบ่ายสองโมงนะคะตอนนั้นเนี่ยเก็บกู้ไปได้แล้วหนึ่งนะแล้วก็รับทราบเพียงว่า ทางผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาวางเอาไว้สองที่นะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดนะวันนี้เช้ามาดูเนี่ยเอ้าเป็นสามลูกนะคะความคืบหน้ากรณีคนร้ายที่ถูกจับได้ที่จังหวัดพังงานะและรับสารภาพว่ามาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะเพื่อมาวางระเบิดป่วนในพื้นที่ของกระบี่พังงาแล้วก็ภูเก็ตนะซึ่งต่อมาการสอบสวนนะคะก็ยอมรับบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาตั้งระเบิดไว้ตามจุดต่างๆนะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ออกค้นหาเก็บกู้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะโดยเมื่อวานเนี่ยกู้ได้สามลูกนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายของเมื่อวานเนี้ยที่ผ่านมาก็คือกู้ได้หนึ่งลูกนะถูกวางไว้ที่บริเวณกำแพงกันคลื่นข้างประติมากรรมปลาใบนะหาดอ่าวนางค่ะแล้วก็ล่าสุดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวาน <coughs> เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาพบวัตถุต้องสงสัยลักษณะเป็นก้อนหินเทียมวางซุกซ่อนอยู่บริเวณกำแพงกันคลื่นห่างจากประติมากรรมหอยชักตีนนะคะบริเวณหน้าชายหาดนพรัตน์ธาราตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่เนี่ยได้อีกหนึ่งลูกเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี เข้าเก็บกู้ได้อย่างปลอดภัยรวมวันนี้สามารถเก็บกู้วัตถุต้องสงสัยที่คนร้ายนำมาลอบวางเอาไว้ในพื้นที่ตำบลอ่าวนางย่านแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยรวมสองจุดด้วยกันนะซึ่งการตั้งเวลานั้นเนี่ยนะเขาก็พบว่า ไอ้เจ้าตัวชนวนจุดระเบิดนะคะเขาตั้งไว้กว่าหนึ่งร้อยวันนะคะหรือไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อว่าคนร้าย ตั้งผิดนะเพราะการตั้งเวลาเนี่ยคงคิดว่าเป็นชั่วโมงนะซึ่งตั้งไว้ประมาณร้อยกว่าชั่วโมงก็จะไปตรงกับช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้าแต่ไปกดเป็นการตั้งเวลาวันแทนนะคะอันนี้เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับทาง อี โอ ดี นะที่เขาไปตรวจสอบเก็บกู้ระเบิดนะเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานนะที่เขามี เอ่อซ้อมรับมือสึนามินะหกจังหวัดฝั่งอันดามันค่ะ เอ่อ มีนายภาสกรบุญยรักษ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะนะเป็นผู้นำนะรวมไปถึง แม่ทัพน้อยภาคที่สี่กองทัพภาคที่สี่นะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอีกห้าจังหวัดนะคะประกอบด้วยจังหวัดตรังระนองสตูลกระบี่พังงานะรวมทั้งผู้แทนกรมในสังกัดของกระทรวงมหาดไทยค่ะหน่วยงานราชการอื่นๆนะแล้วก็ผู้แทนจากกงสุลเก้าประเทศนะประชาชนรวมกว่า หนึ่งพัน คนนะที่เขาไปร่วมชมแล้วก็ติดตามการฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วยนะคะการฝึก ซี แม็ก ยี่สิบห้า เนี่ยจัดขึ้นโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กระทรวงมหาดไทยมีเป้าหมายเพื่อทดสอบความพร้อมในการบริหารจัดการสาธารณภัยในทุกระดับค่ะทั้งเชิงนโยบายอำนวยการปฏิบัติการตลอดจนเสริมสร้างความร่วมมือแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะประกอบด้วยกิจกรรมทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติอาทิก็มีก่อนก่อนหน้าที่เขาจะปฏิบัติกันว่ามีการเสวนาการฝึกซ้อมอพยพการแจ้งเตือนภัยการค้นหากู้ภัยนะการตั้งศูนย์พักพิงรวมถึงการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีสนับสนุนค่ะอาทิเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสิบสอง นะเรือความเร็วสูงโดรนกู้ภัยนะคะรวมไปถึงหอเตือนภัยจำลองจากสถานการณ์จริงค่ะ
ค่ะก็ ดูตรงนี้นะคะกับศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครเราเช็คไปหกนาฬิกาล่าสุด มีฝนตกเล็กน้อยในเขตกรุงเทพมหานครที่เขตบางขุนเทียนเขตบางบอนหนองแขมบางแคจอมทองบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ธนบุรีและเขตดุสิต เขตบางเขนนี่ก็ตกนะคะโปรยๆเป็นเม็ดละอองละอองนะคะตอนนี้ค่ะ
แล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวของทางโรงพยาบาลตราดนะคะ เขาออกมาแจงไทม์ไลน์ยิบเลยนะ โต้โซเชียลกัมพูชา ดราม่าแม่ลูกนะ แรกเกิด นะ กลับประเทศนะคะ ยันนะ ตัวคุณแม่เนี่ยตั้งใจที่จะทิ้งลูกหนีออกจากโรงพยาบาลนะ ซ้ำพบเข้าเมืองผิดกฎหมาย เผยส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลเกาะกงนะคะ ดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดการนำส่งซึ่งดำเนินการตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างเคร่งครัดนะคะ
คุณพิณพัฒน์ลืมถุงผ้าสีฟ้า มี iPad ตัวเครื่องสีฟ้าใส่เคสสีขาว มีแท็บเล็ต ตัวเครื่องสีดำ นะคะมีสองสิ่งนี้นะคะถุงผ้าสีฟ้าข้างในมี iPad แล้วก็แท็บเล็ต ขึ้นแท็กซี่จากซอยบางแวกสามไปลงซอยบางแวกแปดสิบตอน ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ คุณแท็กซี่ช่วยตรวจสอบนะคะลูกค้าผู้โดยสารเพิ่งลงไป จากรถของคุณนะขึ้นจากซอยบางแวก สามไปลงที่ซอยบางแวกแปดสิบลืมถุงผ้าสีฟ้ามีทั้ง iPad แล้วก็แท็บเล็ต นะคะบน บนรถคันนี้คุณแท็กซี่ส่งข่าวเราหน่อยนะคะ
แล้วก็มี <coughs> ความคืบหน้าแล้วคุณผู้ฟัง และรวมไปถึงดิฉันเองนะคะ ก็น่าจะรอฟังความคืบหน้าเกี่ยวกับ คิวการเจรจาการบังคับใช้ภาษีตอบโต้ของโดนัลด์ทรัมป์นะที่ไทยเราก็รออยู่ว่าเอ้ยจะให้เข้าไปคุยวันไหนดีนะคะ ล่าสุดคุณผู้ฟังไทยได้คิวแล้วนะคะ พิชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะเตรียมยกคณะบินไปสหรัฐในสัปดาห์หน้าค่ะ หลังได้คิวเจรจาการบังคับใช้ภาษีตอบโต้ของโดนัลด์ทรัมป์ณขณะที่ทำเนียบขาวก็เผยทรัมป์เนี่ยเล็งขยายเวลาระงับใช้มาตรการภาษีศุลกากรหลังเลยเส้นตาย เก้าสิบ วันค่ะ
วันนี้เป็นวันนัดชุมนุม นะคะการที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ขอประชาสัมพันธ์ให้หลีกเลี่ยงเส้นทาง ทุกเส้นทางที่จะไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตถนนอโศกดินแดง ถนนราชวิถีถนนพหลโยธินถนนพญาไทนะคะไปกลับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไม่น่าจะสะดวกนะคะสำหรับเช้าวันนี้ ก็คงจะเป็นช่วงบ่ายๆคุณผู้ฟัง เดี๋ยวคอยติดตามข้อมูลจากสภเก้าหนึ่งอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับเส้นทางการจราจรค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะกระทรวงการต่างประเทศนะออกแถลงการณ์บอกว่าตามที่ได้มีความพยายามที่ มีการจะปั่นกระแสในสังคมออนไลน์นะคะเพื่อสร้างความแตกแยกในสังคมไทยนะรัฐบาลไทยขอยืนยันและทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายว่าไทยจะใช้ช่องทางที่เป็นช่องทางทางการเท่านั้น นะในการสื่อสารระหว่างรัฐบาลไทยและก็รัฐบาลกัมพูชานะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความพยายามในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะซึ่งรวมถึงการปราบปรามปัญหา call center การหลอกลวงทางออนไลน์การค้ามนุษย์ นะในขณะนี้ได้มีรายงานหลายฉบับจากองค์การระหว่างประเทศค่ะทั้งสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาตินะหรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี นะองค์การนิรโทษกรรมสากลนะคะหรือ เอ ไอ Amnesty นะคะแล้วก็ออกมาเขาออกมาชี้แจงให้เห็นว่าอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้เป็นภัยคุกคามซึ่งประเทศไทยนะเห็นด้วยว่าจะสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลในด้านต่างๆทั้งเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงผลกระทบ ซึ่งประเทศไทยพร้อมที่จะแสดงบทบาทนำในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ขอให้ประชาชนประชาคมระหว่างประเทศเนี่ยร่วมมือกับไทยในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในอนุภูมิภาคเราต่อไปค่ะ
กรณีคุณศักดาที่ขอความช่วยเหลือมาเรื่องลืมกุญแจไว้ในรถนี่ เอ่อ อยู่ที่ ปั๊มปตทถนนประดิษฐ์มนูธรรม ก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วจากเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงรหัสกู้ภัยสี่สามห้าและอาสาสมัครปอเต็กตึงรหัสหัวหมากศูนย์ศูนย์ห้าและศูนย์ศูนย์หกได้เข้ามาช่วยเหลือแล้วเรียบร้อยขอบคุณในน้ำใจของทั้งสามท่านนะคะ
แล้วก็ไปอีกเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะคะไก่ไทยถูกส่งไปอวกาศนะเพราะภารกิจ อวกาศเนี่ยเป็นเรื่องยากนะทุกทุกอย่างจะต้องปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะแต่ไก่ไทยก็ทำได้นะคะหลังพิชิตมาตรฐานอาหารอวกาศครั้งแรกนะเมนูอาหารยอดฮิตของคนไทยอกไก่กระเพราจาก ซี พี เนี่ยถูกส่งขึ้นไปเป็นอาหารของนักบินในอวกาศในภารกิจ Axiom Mission โฟร์ ค่ะที่เดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาตินะในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ยืนยันได้ว่าอาหารที่คนไทยทานนะมีมาตรฐานที่ดีระดับโลกแล้วก็ระดับอวกาศค่ะ
ค่ะก็ นะก็ครัวของโลกนะคะไทย
นะใช่ค่ะ
กำลังพยายามทำ ทำให้ได้นะคะในคอนเซปต์นี้นะคะเป็นครัวของโลกค่ะ คุณเสถียรใจภักดีแท็กซี่จิตอาสาหนึ่งมมกไก่แปดแปดเก้าเจ็ด เอ่อผู้โดยสารลืมของกางเกงและเข็มขัด อยู่ในถุงพลาสติก เข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้โดยสารที่รับจากคอนโดแถวแยกบางบอนหนึ่ง ไปส่งที่คอนโดระหว่างซอยเอกชัยสามสิบสี่กับสามสิบสองตอนตีสามสี่สิบนาที นะคะคุณเสถียรบอกว่า นำสิ่งของดังกล่าวไปฝากไว้ที่รปภของคอนโดนี้แล้วเรียบร้อย เป็นของใครไปติดต่อรับคืนที่นั่นเลยนะคะเมื่อคืนนี้มีคนขึ้นแท็กซี่เขียวเหลืองของคุณเสถียรใจภักดีจากคอนโดแถวแยกบางบอนหนึ่งไปลงคอนโดระหว่างซอยเอกชัยสามสิบสี่กับสามสิบสอง ลืมกางเกงและเข็มขัดอยู่ในถุงพลาสติกตอนนี้คุณ เสถียรใจภักดีนำไปฝากไว้ที่คอนโดของของรปภของคอนโดแล้วเรียบร้อยติดต่อรับของที่นั่นเลยค่ะ
แล้วก็เมื่อวานไปที่ข่าวนี้นะคะ อ๋อไม่แน่นะอาจจะเป็นบรรทัดฐานให้ให้เอ่อผู้ที่จะซ้อมแผนนะในโครงการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดนะใช้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันนะน่าจะมีการตั้งป้ายเอาไว้สักหน่อยนะว่าซ้อมนะคะไม่ใช่เรื่องจริงไม่งั้นจะเกิดเหตุแบบนี้เมื่อวันช่วง สิบโมงเช้านะริมถนนอ่างทองสิงห์บุรีสายในค่ะหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลย่านซื่ออยู่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะเขาซ้อมซ้อมแผนในการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรงในชุมชนค่ะในอำเภออ่างทองนะก็จัดอบรมโดยกลุ่มงานการพยาบาลจิตเวชนะคะแล้วก็กลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลอ่างทองนะคะปรากฏว่าแผนซ้อมเสมือนจริงเนี่ยคุณผู้ฟังมันเหมือนจริงมากๆนะคะเขามีการกำหนดตัวแสดงนะคนแบบคลุ้มคลั่งจริงๆถือมีดคัตเตอร์เนี่ยไปอาละวาดอยู่ริมถนนนะก็มีคนจะพยายามเข้ามาห้ามปรามแต่ระหว่างนั้นน่ะ ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยเขาขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเจอเหตุพอดีนะเราไม่ทราบว่ามันเป็นแผนซ้อมเสมือนจริงจึงตัดสินใจจอดรถและรีบเข้าไประงับเหตุนะท่ามกลางผู้เข้าอบรมจำนวนมากนะประกอบกับ ทางผู้แสดงที่แสดงเป็นคนคลุ้มคลั่งถือมีดคัตเตอร์เนี่ยเขาก็ไม่ทราบว่าตำรวจจะเข้ามาระงับเหตุจริงๆค่ะคิดว่านะนัดแนะกันเอาไว้แล้วนะก็เลยเต็มที่เลยค่ะปรากฏว่าคนที่เขาแสดงเป็นคนคลุ้มคลั่งเนี่ยก็ถึงกับจุกลงไปนอนที่พื้นเลยนะคะ ก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องชุลมุนกันขึ้นมานะคะเขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยสงสัยถ้ามันไม่เหมือนจริงขนาดนั้นเนี่ยน่าต้องมีป้ายติดเอาไว้หน่อยนะว่าฉันซ้อมนะไม่ใช่ของจริงนะพี่ตุ้ม
ค่ะ เนาะก็ คุณผู้ฟังท่านที่เดินทาง กรุงเทพไปทางนครราชสีมานะคะมีทางด่วน เอ็ม หก ช่วยอยู่ นะคะแต่ว่าใครที่ ไม่อ่าคือ ขึ้นใช้ทางด่วน เอ็ม หก ไม่ได้เพราะว่าจุดหมายอยู่ เลยจุดหมายอยู่ไม่ถึงทางลง เอ็ม หก นะคะก็จะต้องใช้เส้นทางพื้นราบตามปกติจะเจอปัญหานี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถบรรทุกที่ขึ้น เอ็ม หก ไม่ได้นี่นะคะถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพช่วงเขื่อนลำตะคองกมแปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสอง ตรงข้ามกับสวนท้าวสุรนารีก็มีการขูดใสผิวจราจร นะคะเพื่อจะมีการปรับผิวการจราจรในเวลาต่อไปนี้นะคะ รถผ่านได้เพียงช่องเดียวคือขวาสุด นะคะจะทำไปจนถึงโน่นเลยสิ้นเดือนกรกฎาคม นะคะเดือนนี้เดือนมิถุนา ก็อีกหนึ่งเดือนเต็มๆเดือนกว่าๆนะคะ ก็ ผ่านยากค่ะผ่านได้ช่องช่องขวาช่องเดียว นะรถติดมากนะคะ สำหรับผู้ที่อยู่นครราชสีมาหรือด่านขุนทด หรือจะไปไกลกว่านี้นะคะให้ใช้ เอ็ม หก แทน ก็ยังวิ่งฟรีอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่เฉพาะรถสี่ล้อเล็กเท่านั้นรถสี่ล้อขึ้นรถสี่ล้อเท่านั้นนะคะ ห้าล้อขึ้นไปที่ใช้ไม่ได้ค่ะ
อืม
โอเคค่ะคุณกีตาร์มีอีกเพิ่มเติมไหมคะ
ได้ค่ะข่าวสุดท้ายกทมเดินหน้าจ้างงานคนพิการกว่า สี่ร้อย คนค่ะครบทุกประเภทเลยนะพร้อมตั้งศูนย์สนับสนุนการจ้างงานเพื่อที่จะเชื่อมเอกชนเนี่ยเข้าถึงแรงงานคนพิการอย่างมีระบบค่ะ
ค่ะนี่คือทั้งหมดของข่าวหน้าหนึ่ง เช้าวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ